สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ผมพาเพื่อนๆมารู้จักกับต้นเต่าร้างนะครับ ต้นเต่าร้างนี่ยอดกินได้นะครับ เวลาที่ตัดยอดนะครับ ไปกินนะครับ ยอดที่อยู่ด้านในแล้วหรือว่าชาวบ้านก็เรียกว่าหยวกนะครับเนี่ยเขาจะอยู่ช่วงบริเวณนี้ครับ เวลาเอาหยวกไปกินครับต้องตัดต้นที่ว่ามียอดขึ้นแบบนี้ครับยอดกลมๆนะครับ ยอดที่ยังไม่แตกเป็นใบนะครับถ้าแตกใบแล้วนะครับ มันจะไม่ค่อยมีหยวกมีเนื้อนะครับหรือว่าต้นที่เป็นผลนะครับเป็นผลแล้วก็จะไม่มีหยวกเลยนะครับ แต่ว่าเวลาตัดนะครับเราต้องระวังนะครับเนี่ยเพื่อนๆเห็นนะเห็นไหมครับเนี่ย มันจะมีผงนะครับผงดำๆตรงนี้ มันจะคันมากเลย นะครับเขาเรียกเต่าร้าง เต่าร้างไม่นิยมปลูกในบ้านนะเพราะว่าชื่อก็ไม่มงคลนะครับคือเป็นเต่าแล้วมันร้างแล้วพวกนี้ เขาจะปลูกไกลๆบ้าน แต่ว่าประโยชน์ก็คือยอดกินได้อร่อยนะครับ เอาไปแกงกะทิต้มกะทิวันนี้ต้มกะทิกับ กุ้งแห้งกุ้งสด ปลาย่างอะไรสักประมาณนี้ครับ นี่คือผลของต้นเต่าร้างนะครับ ผลก็จะเขียวๆกลมๆนะครับ ผลนี้ก็จะเติบโตเป็นต้นเล็กๆต่อไปนะครับถ้าเขาร่วงมานะครับ อันนั้นคือลูกสุกนะครับก็จะมีสีแดงๆดำๆคือผลที่สุกแล้วครับ ส่วนอันนี้ผลแก่มีสีเขียว นะครับสีเขียวก็ เขียวออก อมดำหน่อยๆนะครับ เขียวขี้ม้าหรือเปล่าไม่รู้ครับแล้วก็นี่คือ ดอกนะครับ ดอกที่กำลังจะติดผลส่วนนี้คือผลเล็กนะครับนี่คือผลเล็กๆน้อยๆครับ